แล้วพี่ทำไมมาให้ร้านตำรวจซ่อมโทรศัพท์
ผมก็เอาไปใช้ผมเจอแล้วเนาะผมก็ไม่รู้ ผมจะเอาปลดล็อกเอาไปใช้หน่อยเถอะ
ไม่ ถ้าหนูมาไม่ทันก็คือเสียแล้วใช่ไหมโทรศัพท์อ่ะ
ไม่ใช่ก็ผมเจอมาผมไม่รู้ของใคร
ก็ใช่ไม่รู้ของใครคือหนูโทรเข้าหลายทีพี่ทำไมพี่ไม่ไอเนี่ย
ผมไม่รู้ผมเจอ
รับสายอ่ะ รู้ว่าขี่ตั้งแต่ ที่ตึกคอมเอ้ย
ผมจะปลดล็อกใช้อยู่แล้วเนี่ย
ตึกคอม โทรศัพท์พี่อะไร iPhone 4 พี่ก็อยากได้ iPhone 6 ใช้ใช่ไหม
ผมไม่รู้เว้ยผมเจอเว้ย
หนูขี่ไปถึงพญาใต้ให้มอไซค์ตามเนี่ย
อยู่ปั๊ม
โอเคคืนไปเลยอะ
เคสอยู่ไหนอะคะ มันไม่มี
เคสไม่มีอ่ะ
ทิ้งไปแล้ว
ไม่มีเลย เจออยู่หน้าตู้เกมอ่ะลืมตู้เกมอ่ะ
ใช่เล่นเกมแล้วก็หน้าตู้เกม
ไม่มีมีแค่เนี้ย
ดีนะที่ตามทันถ้าตามไม่ทันก็คือหาย เหนื่อยมาก
อ๋อเดี๋ยวผมไม่รู้ผมลืมไว้ไม่ลืมไปได้ไงอ่ะ
ลืมไว้ของหนูแต่พี่ก็ต้องคืนว่าพี่ก็รับสายป่ะ
ไม่รู้ผมไม่ได้นี่เลยไป
โทรศัพท์ไม่ได้เครื่องละ2,000นะพี่เหนื่อยมาก
ยืมผมเพิ่งหยิบมาเมื่อกี้นี่เอง
ขอโทษสักคำพี่ก็ไม่มี ถ้าแจ้งความอย่างนี้ก็โดนจับได้นะ เฮ้ย ดูหน้าคนลืมเป็นที่อะไรต้องลืม
โอเคฮะ
โอเค
อยากก็อย่าไปลืมไว้ดิลืมไว้หายหมดแหน
คนเราก็ลืมได้แต่ถ้าคนมีน้ำใจเขาก็ต้องคืนรับสายใช่ป่ะพี่ยังมาว่าหนูอีกเหรอว่าหนูลืมอ่ะ พี่ไม่มีสิทธิ์มาว่าหนูนะถ้าหนูแจ้งความพี่ได้นะ
ไม่ใช่น้องไปเถอะ ไปเรื่องนี้จบๆไป
พี่ขอบคุณนะคะพี่มอเตอร์ไซค์คันนี้พาพวกเราตามมาตั้งแต่ ตึกคอมพัทยาใต้ปุ๋ยกำลังจะไปดู
ตึกคอม
iPhone 7 ค่ะใช่ป่ะแล้วน้องยุ้ยลืมโทรศัพท์ ไว้ที่ตู้เกมที่เซ็นทรัลอยากจะด่ามากแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ตามอ่ะวนไปวนมาอยู่แถวพัทยาใต้อ่ะ มีความเหนื่อยมาก ไม่อยากให้ดูหน้าตัวเองตอนนี้ โทรมมาก
ก็บอกของเขา
เขาบอกของเขาใช่ไหม
ใช่ก็เลยไม่รู้ว่าผม ยังทำไม่ได้
แล้วทำไมพี่ไม่ปลดล็อกให้เขา
ก็ปลดไม่ได้ไง
ปลดไม่ได้ใช่ป่ะเขา
ใช่เพราะมันติดไอ้ข่าวก็เลยบอกไม่ทำ ก็คืนให้เขาไป
หนูขี่ตามตั้งแต่ พัทยา ตึกคอมพัทยาใต้อ่ะเหนื่อยมาก สุดยอด มันไม่ตลกอ่ะอียุ้ยอีฮา